ได้ยินข่าวว่ามีเหตุการณ์ประท้วงชุมนุมที่กรุงเทพนะครับ เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ได้สั่งการให้ทางรองผู้ว่าไปดูแลเรื่องอำนวยความสะดวกแล้วก็เรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับ ให้ทางทีมงานติดตามอย่างใกล้ชิด ก็ขอให้ระวังตัวทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้การแสดงออกเป็นไปอย่างสงบ แล้วก็เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนะครับ ผมว่านั้นกทมก็ต้องดูแลอำนวยความสะดวกให้นะครับ ได้ยินข่าวว่ามีเหตุการณ์ประท้วงชุมนุมที่กรุงเทพนะครับ ก็ เป็นห่วงนะครับ แล้วก็ได้สั่งการให้ทางรองผู้ว่าไปดูแลเรื่อง อำนวยความสะดวก แล้วก็เรื่องความปลอดภัยต่างๆนะครับ ก็ขอให้เหตุการณ์เรียบร้อยเดี๋ยวคงมาติดตามต่อนะว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ให้ทางทีมงานติดตามอย่างใกล้ชิด ก็ขอให้ระวังตัวทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้การแสดงออก เป็นไปอย่าง สงบ แล้วก็ เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนนะครับ ผมว่านั้นกทมก็ต้องดูแลอำนวยความสะดวกให้นะครับ ก็วันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้ายที่อยู่ในซีแอตเทิลนะครับ ก็เลยชวนเมื่อคืนเจอนักเรียนไทยหลายคนก็เลยชวนออกมาออกกำลังกายหน่อย ก็กันดีงัดงัดกันดีมันได้ก็ไม่ใช่ง่ายนะไปเดี๋ยวเราไปวิ่งขึ้นเนิน ตรงนี้เขาเรียกเป็น Gas Works Park แต่ก่อนมันเป็นเหมือนกับโรงงานทำแก๊สมั้ง เนี่ยแล้วเขาก็เปลี่ยนให้เป็นสวนสาธารณะ อันนี้มันอยู่ตรงอ่าเขาเรียกเป็น Lake Union ซึ่ง Lake Union นะสันดีโชว์วันเดียว Lake Union มันต่อกับ Lake Washington ที่ติดกับมหาวิทยาลัยส่วนทางขวามือเนี่ยมันจะออกไปสู่มหาสมุทรแปซิฟิกได้นะก็มีท่าเรือแล้วก็ออกไป เป็นมีท่าเรือใหญ่แล้วก็ออกขนขนของไปอ่ะสันดี let's go jogging โอเค let's go Oh, and do you think when you jog will be so
I have to stop.
easy? Okay, I do it. You, you go jogging.
Okay, okay.
Okay, you go. ไป สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับไปติดตามเรื่องการชุมนุมต่อนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็ ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอให้เจ้าที่อย่าปฏิบัติรุนแรงกับผู้ชุมนุมนะครับ แล้วก็ทางกทมก็คงอำนวยสะดวกเรื่อง ห้องน้ำเรื่อง ต่างๆนะครับ ก็ได้ แจ้งทางรองผู้ว่าไปแล้วครับ โอเค go up โอเค วันนี้มีดนตรีในสวนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไงแต่เห็นว่าคนแน่นเหมือนกันที่ ที่มิวเซียมสยามใช่ไหมครับ ก็เห็นมีคนข่าวว่าคนแน่นครับ อืม นี่ก็ไปกังวลเรื่อง ชุมนุมอยู่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวต้องรีบกลับไปตามข่าวนิดนึง ครับอ๋อนี่วิ่งขึ้นมาบนเนินนะ ก็อากาศดีว่าอย่างเงี้ยคือมีพระอย่างงี้ดีๆนะผมว่าอย่างนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่ท่าเรืออะไรเงี้ยที่ ถ้ามีที่นะฮะคือมาให้ประชาชนแล้วก็ทำเป็นสวนอะไรได้นะครับ เห็นว่าลักษณะของเมือง ใน ต่างประเทศก็จะมีเมืองที่หนาแน่นอยู่ตรงกลางนะเป็นเหมือนกับ ซี บี ดี แล้วจากนั้นก็จะมีถนนฝีเข้ามาบ้านเรือนก็อยู่รอบนอก แล้วก็จะมีตัว การขนส่งที่เข้ามาจะเป็นรถหรือเป็นรถไฟฟ้า แล้วก็เข้ามาที่ส่วนกลางนะครับ มันก็จะมี ซี บี ดี ที่ค่อนข้าง ซี บี ดี คือ Central Business District ที่ค่อนข้างแน่นนะ แต่ของของบ้านเราค่อนข้างกระจายนะเห็นว่าถามว่าตรงไหนเป็น downtown กรุงเทพเนี่ยมันกระจายเยอะ ผมว่าจะเป็นเรื่องผังเมืองหรือว่าลักษณะการโตของเมือง แต่ของเขาของต่างประเทศมักจะมี downtown หลักๆ อยู่กลางเมืองแห่งเดียว ก็ทำให้การพัฒนา ขนส่งมวลชนต่างๆ
Show them Space Needle.
ง่ายขึ้นอ้อทางขวามือนั่นคือ อันนี้ can you zoom in now? Can you zoom it? อ่าทางขวามือก็คือ Space Needle ก็เป็นสัญลักษณ์ของนครซีแอตเทิลนะครับ ที่เป็นใครมาก็ต้องไปอ่ะใครใครมาก็ต้องไปเยี่ยมที่นี่ แต่ก็เก่านะ กี่ปีนะสามสิบปีนะมั้ย
นานนานมาก
นานมากเลย แล้วก็เมืองเขาก็จะสร้างอยู่บนภูเขาอย่างเงี้ยบ้านบ้านเรือนนะ
โอเค
แล้วก็จะมีบ้านที่อยู่ริมน้ำเหมือนใน Sleepless in Seattle อ่ะที่พระเอกอยู่ริมน้ำก็บ้านที่ลอยน้ำอย่างนี้แต่ว่าผมว่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีเยอะนะ ด้านขวานี่ก็จะเป็นเอ่อออกไปด้านนอกนะครับ น่าจะออกไปทะลุเอ่ออ่าวใช่ไหมตรงนู้น
ไปทะลุเอ่อออกไป Puget Sound ครับ
อ๋อครับ โอเค อากาศก็หนาวดี ข้างบนก็มีเครื่องบิน
Did you show them gas work?
วิ่งไปทาง
Did you show them the actual gas work?
สนามบินแล้วก็มีสนามบินที่นี่มีสองแห่ง อันนึงเป็นสนามบินที่เรียก SeaTac ก็คือซีแอตเทิลกับทาโคมาอีกอันหนึ่งก็เป็นสนามบินของโบอิงโดยเฉพาะ
Yeah. Yeah.
สำหรับเครื่องบินโบอิงครับ อันนี้ก็เป็นตัว
แล้วโบโบจริงๆโบอิงมีมี
Gas work. That's what it
โบอิงมีข้างบนข้างเหนืออีกที่หนึ่งใช่ไหม
ทางเหนือแล้วก็ทางข้างล่าง
ครับ แล้วก็ผมคงไลฟ์ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะรีบกลับไปติดตามสถานการณ์ที่กรุงเทพว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะดูว่าทางกทมจะต้องไปดูแลอย่างไรบ้างนะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ ทุกคนนะ แล้วก็เป็นห่วงสถานการณ์ที่กรุงเทพนะครับ ครับโอเค คิดถึงทุกคนนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวเจอกันครับนั้นเดี๋ยวไปก่อนนะอาตลี่ say goodbye จุ๊บ จุ๊บ
Bye, everyone.
ผม you didn't you didn't comb your hair today?
สวัสดี ครับ Huh?
Your hair look a little bit messy.
Yeah, it's okay.
โอเค bye bye ครับทุกคน สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ